สุดยอดมากๆนะ
นี่ รวดเดียวเลยอ่ะ4 เพลง
สี่เพลงรวดเต็มอิ่มหรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวให้ Kacha กลับบ้านไปด้วยเลย
ต้องอิ่มแล้วล่ะ
เอาจริงด้วย
พยักหน้ากันหงึกๆเลยนะคะอ่ะเอางี้ดีกว่าสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราขอแทรกเรื่องราวดีๆสักแป๊บหนึ่งนะคะยาย่าค่ะ
ยาย่า
แต่ว่าอันเนี้ยย่าจะมาบอก
อ่ะเป็นยาย่าให้ไอเดียเป็นยาย่าแป๊บหนึ่ง
ค่ะ เอาเป็นยาย่านะเป็นย่าไปก่อนแล้วกันนะคะยาย่าค่ะชวนเปลี่ยนมาใช้ 3G Plus นะคะ
ได้อยู่ครับ
อายน้องมาพูดธรรมดาละกันยาย่านะคะตอนนี้เนี่ยชวนเปลี่ยนมาใช้ 3G Plus ค่ะกับ True Move H นะคะที่ให้สนุกมากกว่าเดิมกับสมาร์ทโฟน Go Live S1 นะคะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.truemove-h.com/s1 นั่นเองค่ะ
ครับผมนะฮะรวมไปถึงที่ call center ด้วยนะครับที่หมายเลข 020999500 นะครับเพียงแค่ 3,000 ท่านแรกนะก็รับสิทธิ์เลยนะฮะสำหรับไปร่วมงานแฟนมีตติ้งนะฮะเป็นอะไร exclusive มากๆนะกับยาย่าด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะยังมีของที่ระลึกสุดพิเศษพร้อมกับลายเซ็นด้วยนะครับแล้ววันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ
ใช่ ค่ะ
เรามีของเล่นของ Kacha ด้วยผู้ใหญ่ใจดีเขาจัดให้
ถูกต้องถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราหน่อยค่ะ นี่มอบของที่ระลึกให้กับ Kacha ค่ะ
เอ๊ะอะไรอยู่ข้างในเอ่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่แอบส่องเอาออกมาดูได้นะหยิบมาดูเลย
เอาออกมาดูได้นะฮะ นะจ๊ะ
แท้แด นี่ เป็นโกไลฟ์
S1 ด้วยพูดถึงปุ๊บก็ได้เลย
นะมีครึ่งเดียวเหรอคะ
เรียกว่า อยากได้อะสิ
เห
ได้ลองเป็นคนแรกๆเลยทีเดียวนะครับก็โอ้โหวันนี้สนุกสนานไปเต็มที่นะครับก็ยังไงวันนี้แฟนคลับเป็นไงถูกใจไหม
รอ ค่ะ
พอยัง คนนี้แรงฮะว่าเฮ้ยใครชาวางเมื่อไหร่
ดีๆนะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราปิดท้ายให้ Kacha เนี่ยฝากอะไรสำหรับเพลงซิงเกิลล่าสุดของ Kacha ด้วยค่ะ มา
ขออนุญาตเก็บของครับ ข้างหน้าบอกช่วยถือไหมไม่เป็นไรผมถือได้ ซิงเกิลล่าสุดของ Kacha นะครับแค่ของเลียนแบบนะครับตอนนี้ก็ ปล่อยมาให้ได้ฟังกันแล้วแล้ววันที่ 22 ตุลาคมนี้จะมี MV ให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับที่แรก True Music ครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่อยู่ในห้องส่งนะครับฝากติดตาม MV ของ Kacha ด้วยครับสามารถดาวน์โหลดได้นะที่ www.truemusic.com ครับผม ขายของเป็นไง
ผู้ใหญ่ของเราตบมือเสียงดังมากเลย ใช้เราถูกต้องทุกอย่าง วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณ
บรีฟมาอย่างดี
Kacha ด้วยที่มาร่วมสนุกเรียกว่าเป็น special สุดๆจริงๆสำหรับเราในวันนี้
พิเศษมากๆในวันนี้
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกันเลย
ใช่เราไม่ให้ Kacha กลับก่อนนะฮะส่วนในนี้ที่แฟนคลับ
ค่ะ
Kacha มาแล้วก็ดีขายของหน่อยเลยละกัน อย่าลืมนะฮะ Twitter นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับรวมถึง Instagram ของรายการก็ติดตามได้
ใช่ค่ะ
นะครับผมนี่
True Life TV นะคะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเพจใช่ด้านล่างนี่เลยนะคะ
เดี๋ยวเขาขึ้นให้
มาไหม
เออ
เดี๋ยวเราดูจากข้างล่างนะคะ อย่าลืมด้วยนะไปตามกันด้วย follow กันเยอะๆ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามีศิลปินมาด้วยกับพี่บีพีรพัฒน์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวกลุ่มเดิมก็จะมาตามที่ดี
เออ
ไปวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพี่เลิฟ
ใช่แล้วนะฮะติดตามพวกเราได้ใหม่ในรายการ Music Show วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ระวังนะ
มี
ครับเชิญด้านนี้เลยนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
นี่ก็ไม่ขึ้นแล้วนะ